วันนี้ 6 พฤษภาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกา นางยุพดี สารทอง สหกรณ์จังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุมและซักซ้อมคณะตรวจสอบปริมาณน้ำนมโคและประชากรโคนม ระดับจังหวัด ซึ่งปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรในสังกัดกระทรวงเกษตร เพื่อตรวจสอบปริมาณน้ำนมและประชากรโคนม โดยจังหวัดสกลนครได้กำหนดลงพื้นที่ปฏิบัติงานในระหว่างวันที่ 7-8 พฤษภาคม 2568 นี้
ไรรถคันไหนนะคะ ใครเป็นหัวหน้าสาย ซึ่งดูแล้วนะคะ ตามที่แบ่งสายเนี่ย บางสายก็จะประมาณสัก7ฟาร์ม บางสายก็6ฟาร์ม5ฟาร์ม แล้วแต่ เส้นทางที่เราจะไปนะคะ เราก็ให้ทางพื้นที่นะคะ เป็นคนช่วยดูแล้วว่าสายนี้ควรที่จะเป็นใครไปนะคะ เป็นฟาร์มของใครบ้างนะคะ อันนี้เราเข้าวันเดียวก็คือเช้ากับเย็น นะคะ เราต้องไปดูการรีดนม ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ว่าเขาได้นมเท่าไหร่ยังไง แล้วก็นับประชากรโคนมให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
ขอให้เป็นหัวหน้าทีมนะคะ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยประสานกับพี่ที่เป็นหัวหน้าทีมว่าวันที่ 7 ใครสะดวกใครไม่สะดวกใครจะไปยังไงนะคะ ให้เซตกันภายในทีม ซึ่งในตารางนะคะ พี่ปุ้ยได้เพิ่มเติมเรื่องของการจัดรถไว้ให้แล้วนะคะ ก็วรรณภานะคะ อันนี้เป็นรถของคุณโจฤชวิน นะคะ รับผิดชอบทั้งหมด 7 ฟาร์ม กลุ่มที่ 2 ค่ะ หัวหน้าทีมเป็นคุณรัตนานะคะ พี่ปุ้ย ลูกทีมเป็นคุณอรพิน คุณบังออน สุรัชดา แล้วก็คุณอภิศักดิ์ฟาร์มนะคะ ก็จะแยกเป็นโครีด โคได ลูกโค โคตัวผู้ตัวเมียนะคะ ตามแบบฟอร์ม ใช้รถกับคุณสิงขอน เป็นรถของกลุ่มส่งเสริม 1 นะคะ